เอ่อทุกท่านครับ ภาพที่ท่านเห็นจากนี้ไปนะครับ อันนี้เขาคือไวน์นะฮะเป็น black wine หรือไวน์ดำนะครับ วันนั้นดูเหมือนว่าน้องแต่นะครับ อุตส่าห์มาไกลมากนะครับ มาชิมขวดเดียว แต่วันนี้พี่แดงบอกว่าเออ Tidso มาเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่ถึงนะฮะล่อสักสามขวดว่างั้นจะได้รู้รสกันไปเลยนะครับ พี่แดงอันนี้ใช้เวลานานหรือยังครับไวน์ชุดนี้
สองเดือนกว่าแล้วครับ
สองเดือนกว่าเฉยๆนะ แต่ในกระบวนการอื่นมีอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกครับ
อ่าสองเดือนกว่านี่คือความเป็นไวน์มันเกิดแล้ว
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราเอามาบรรจุอย่างนี้นะครับทุกท่านอาจจะเคยเห็นไวน์ขาวไวน์แดงนะครับแต่ที่นี่เราเป็นแบบนี้ครับ เป็นไวน์ดำฮะพี่แดงรสชาติมันเป็นยังไง
ต้องลองดิ
ต้องลองเห็นว่าเห็นว่าน้องแต่เขามาจากพิษณุโลกยกครอบครัวมาเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหน้องแต่ชิมไปขวดเดียวหรือขวดนี้แค่นี้เหรอ
นี่เขาก็
มันจะได้รู้รสเหรอแต่เอ้ยมันต้องชิมแบบนี้นี่สักสามขวดนะพอคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะครับนี่ฮะนี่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 ไวน์ดำฮะเป็นอย่างนี้ฮะดูสีสันครับโอ้โหอุ้ยมันเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนดีวัวเวลาเรากินลาบกินก้อยนะนี่มันดีวัวชัดๆเลยนะเนี่ยโอ้โหไหนนี่เดี๋ยวมาพิสูจน์กันนี่ฮะนี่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 
กินดิกินดีไหม
เดี๋ยวนะอู้กลิ่นคนละเรื่องกับเมื่อสักครู่เลยนะฮะกลิ่นแบบละมุนมากนะครับกลิ่นละมุนมากจริงๆผมไม่ใช่คอไวน์นะครับคือคอไวน์จริงๆเนี่ยเขาจิบนิดเดียวนะเขาอมบวบวบวบแล้วเขาก็บ้วนปิ๊ดออกไปเลยนะครับแต่ปรากฏว่าเราก็เคยจิบไวน์มามากพอสมควรนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาลองไวน์ดำกันนะครับไวน์ดำทำจากอะไรใครรู้แล้วทายกันมาด้วยนะครับเผื่อจะมีรางวัลพิเศษนะเดี๋ยวลองชิมเฮ้ยมันมีความฝาดมันมีเนื้อฝาดของไวน์นะครับและที่สำคัญพี่แดงไปเติมอะไรหรือเปล่าทำไมมันมีรสเปรี้ยวเข้ามาด้วย
ไม่ได้เติม
ไม่ได้เติมหรอ
ครับ
มันเป็นกระบวนการของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ทุกท่านไอ้ผลไม้ชนิดนี้นะครับหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีรสเปรี้ยวนะ
ใช่
เขาหวานน้อยๆ
ครับ
มันเนียนๆนะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครทายว่า black sapote หรือพลับช็อกโกแลตคนนั้นถูกนะอ่าวันนี้ยังไม่มีรางวัลแต่ถ้าเกิดมาแถวนี้เดี๋ยวจะให้ชิมนะครับแต่บอกไว้เลยว่า ละมุนมาก และสำคัญที่สุดก็คือผมว่าดีกรีไม่น้อย เพราะว่าพอจิบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจากไวน์เย็นๆปุ๊บเนี่ยฮะมันจะมาอุ่นตามลำไส้ลงมาถึงกระเพาะเลย
น่าจะสิบนิดๆอือ
สิบนิดๆเลยเหรอ สิบสามเลยเหรอโอ้ ไม่ธรรมดานะครับ
อ่า แล้วเพราะว่าที่มันมีรสเปรี้ยวเนี่ย ผมก็ เชื่อว่ามันมีได้เนื่องจากว่า ผลไม้รสหวานน่ะ มันมีวิตามินซีสูงกว่าส้มหกเท่าอ่ะ
อ๋อ กระบวนการของวิตามินซีทำงานว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อันนี้เราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ อันนี้เราเราคุยตามแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านเราก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่
ว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไง แต่แต่ ความฝาดของไวน์มีเลย เนื้อฝาดมี
อืม อืม
มันก็น่าแปลกเหมือนกัน นอกจาก Black Sapote มีอะไรเพิ่มไหมพี่แดง
ไม่มี ล้วนๆครับผม
ล้วนเลยเหรอ Black Sapote กิโลละเป็นพันนะพันห้าพันหกนู่นนะ
ใช่ใช่
เอามาทำไวน์
ใช่
โอ้แล้วไวน์ขวดจะกี่พันกี่หมื่นเนี่ย
ก็ไม่ใช่ปัญหา เราก็จะตัดปัญหาไปไงที่ เอ่อ หลาย ๆ คนพอถามราคา อุ๊ย แพงกินไม่ไหวของคนรวยอะไรพวกเนี้ย เราก็ตัดปัญหาใช่
ก็แล้วแต่แล้ว เราเราเราเป็นในลักษณะของเอ่ออะไรนะเขาเรียกไวน์ประณีต
ใช่
อ่าเพราะว่าท่านรัฐมนตรีสุภจีท่านยังบอกเลยว่าท่านมีข้าวประณีต
ใช่
นะอันนี้เราจะเป็นไวน์ประณีต
ใช่
อุ้ยหอมมากไม่อยากกินเลยทุกท่านเลยอยากให้ทุกท่านได้ชิมเนี่ย ท่านกินไวน์ขาวท่านกินไวน์แดงมาแล้วท่านมาลองกินไวน์ดำดูนะครับน้องแต่จ๋า พี่มาแล้วนะจ๊ะพี่เล่นไปแค่สามขวดจ้ะ <laughs> บ๊ายบาย